ทุกคนดูความน่ารักของปายสิ5 บาท10 บาทเอาหมดเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่นะ <laughs> ช่วงนี้ทำไม CEO เราเคี่ยวจัง อันนี้ขนาดแค่ซาวเนี่ยขนาดซาวยังเก็บเลยอะ2 บาทยังเอาอะ CEO ของเราเปลี่ยนไป ตั้งแต่เป็นหนี้ก้อนโต <laughs> ไม่ได้ว่าน้องนะอันนี้เอ็นดูความรักความน่ารักของน้องทุกคน คือแบบว่าใดๆแล้ว อันนี้ขนาดแค่ซาวจ้าเอาหมดจ้าแต่น้องก็ไม่ได้เอาหรอกน้องเอาให้กับ อาจารย์นักดนตรีความแสบของน้องอะทุกคนดูดิ แบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะพูดถึงว่า ร้องเพลงขอเพลงไปร้องไปได้ท่อนสองท่อนอะไรไม่ต้องจบเพลงหรอก ท่อนฮุกก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันน่ารักดีมันเป็นเสน่ห์ของปาย แล้วเป็นเสน่ห์ของนุกปายอ่ะทุกคนร้องไม่เคยจบเพลงหรอกบางทีเล่นกันซะส่วนมาก แต่เราชอบไงถ้าใครอยากดูฟังเพลงอ่ะเข้า YouTube จ้ะ ใครอยากฟังเพลงเข้า YouTube ถ้ากับนุกปายอ่ะเล่นกันอย่างเดียว ดูชอบ
200จ่ายมาครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่ อย่าดม อ่ะ แม่เสือสาว5 บาท อ่ะ โอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึง เธอหวานร้องให้หลงรัก เธอหวานรักให้หลงไหลเธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนรักช่วยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดอยากจะรวมเป็นคู่หัวเป็นคู่ใจ ต้องตะลึงสูนแง่แม่เอ้ยเยาอยู่แม่แม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้แค่นี้แหละ จบมาใครขอมา5 บาทมา เอา25 บาท ขอบคุณครับ เอา อะไรนะ คำเฉยๆท่อนฮุกไป มีฮุกไหมคำเฉยๆเดี๋ยวแป๊บนึงไปนะ อะไร ข้างหลังขอเพลงไหมครับ ฮะ เพลงอะไรล่ะ เพื่อเงิน20 บาท คำเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะ snap คิดใช่ไหมเมื่อกี้ เอามาก่อน20 บาทเมื่อกี้นะมา สองคนสองคนขอสองคนขอ ครับ Snap คิดโอน500เพลงอะไร ฮะ เราหางานเล่ ได้แค่ท่อนขึ้น200มา ทำไมน้องไม่แต่งงาน ทนได้ทุกที จัดให้หน้าเวที เอามาก่อน200มา ร้องเลย เฮ้ย ดู ดู ทุกคนดู ดูเป็นตัวอย่าง ทนได้ทุกทีนะครับ จาก มอบให้พี่สาวคนสวยข้างเวทีครับผม กับทนได้ทุกที500 บาทขอบคุณติ๊บด้วย ขอบคุณสาวๆหน้าเวทีด้วย
ปายต้องจ่ายค่าถือไม้ด้วยนะ ต้องจ่ายค่าถือไม้ด้วยนะ ค่าไฟค่าถือ คนกันเอง
อ่ะ ไหนๆก็เป็นวงเปิดแล้วมีใครจะขอเพลงอะไรไหมครับเชิญครับ อุ้ยโทษโทษ Snap คิดเพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉัน ไม่เล่นได้ไหม ไม่ ถ้าสมมติไปร้องคนเดียวแต่วงได้เงินเต็มครับผมก็เลยเดี๋ยวเบรกไว้ก่อน เมื่อกี้เพิ่งให้คืนไป2 บาทนะ เอาเพลงอะไรครับ ดาวหางฮันเล่ โอ้น้องเก๋ไก่เหรอครับโซนข้างหลังสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเชิญนั่งเชิญนั่งได้เลยครับมีโต๊ะอีกมากมาย พบกับคุณนุกคุณปายในค่ำคืนนี้แล้วก็ มีพี่ๆวงสิงห์แบนด์ด้วยได้ข่าวว่าพี่ๆวงสิงห์แบนด์เขาเดินทางมาจากขอนแก่นเลย เดี๋ยวพบเจอกันนะครับในช่วง4 ทุ่ม แล้วเสร็จจากวงเราก็จะมีวงเปิดอีกหนึ่งวง มี ฝากพี่ๆทุกคนอุดหนุนเหล้าอุดหนุนเบียร์พี่ๆเขาด้วยนะครับ ครั้งเราอาจจะเป็น อาหารส่วนมากอะไรครับแม่ แพ้ใจ1,000ไป เอาเรื่องว่ะ เอา2 บาทวางไปก่อนวางก่อน